สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จินนี่ก็จะพาทุกคนมาถ่ายรูปโพลารอยด์กันที่บูธเปอโยที่งาน Motor Expo 2022 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีกันนั่นเองค่ะ แต่นี่นะคะก็คือไฮไลท์ของบูธนี้เลย New Peugeot 2008 Allure GT Edition ซึ่งเท่มากๆ
สวัสดีค่ะ เซลล์น่ารักนะคะ จากเปอโยไลออนออโตโมบิลนะคะ และคันนี้ค่ะก็เป็นไฮไลท์ของบูธเปอโยนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะ ถ้าสำหรับลูกค้าที่จองรถภายในงานนะคะ รับไปเลยค่ะ ประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปี warranty 3 ปี ไม่เกิน 100,000 กิโลเมตร แล้วก็เปอโย Value Care สูงสุด 3 ปีค่ะ
และในบูธของเราปีนี้นะคะ ก็ยังจะมี small cafe จาก True Coffee ให้ทุกคนได้ enjoy กับกาแฟหอมๆ แล้วก็ครัวซองของกองทรานเชอรีอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยความพิเศษของงานนี้สำหรับคนที่จองรถภายในงานจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายจาก Peugeot Lion Automobile ทางเรามีแจก voucher ห้องพักที่ Movenpick Resort เขาใหญ่ ให้ทุกคนไปชาร์จพลังกันแบบสุดฟิน สูงสุดถึง 3 วัน 2 คืนด้วยนะ พร้อมรับแก้วเปอโยรุ่น Limited Edition รับรองเลยว่าไม่ซ้ำใคร ข้อเสนอดีๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดเลย แล้วอย่าลืมมาเจอกันที่งาน Motor Expo 2022 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะสำหรับวันนี้จินนี่ก็ขอตัวเอาเจ้ากล้องตัวนี้ไปฉลองคริสต์มาสที่ Movenpick เขาใหญ่กันก่อนนะคะ